เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ดูลูกก็ตามดิ มันมาสองว่ะปุ๊ ปุ๊ไหวเปล่า
ได้พี่
เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นนะปุ๊นะ นี่นะทุกคน เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะ
ห้างเราหัก
เออ
อุ้ย ดี
ดีนะ
ไม่ตกเลย
ดีนะไม่หล่นลงไปนะ ดูดิ โอ้โห งานเข้าเลย เฮ้ย ปุ๊จับไว้ดี เฮ้ย จับอันนี้ไม่ได้ จับอันนี้ไว้ อย่าไปห่วง โอ้ย
เฮ้ยพี่
เฮ้ย โอ้ย มันเปราะจัดเลย นี่ก็จะหักแล้วนะทุกคน
โอ้ กล้าแล้ว นี่ โอ้โห ถ้าตกมา
ห้างก็หักนะทุกคนนะ สวยแล้ว แล้วดึกแล้วด้วย เหมือนจะได้เวลาไอ้ตัวนั้นมันจะมาแล้วดิ
พี่ เราไม่มีที่นอนแล้วนะ
กูว่าผุแน่ อันเนี้ยคือ ต้นไม้หักเต็มเลยไอ้ปุ๊
ใช่พี่ เราไม่ได้มานานแล้ว
เออ บรรยากาศก็ยังวังเวงเช่นเคยนะทุกคน ห้างแห่งนี้ แล้วพวกผมก็เข้ามาตอนมืดด้วย นี่นะทุกคน ดูห้างผมเลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นกันเลย เดี๋ยวผมจะให้น้องปุ๊ขึ้นไปก่อนนะทุกคนนะ ระวังนะปุ๊ ดูให้ดี ขึ้นได้ปะ มา เอาไฟฉายมา ระวังนะ ระวังว่ามันจะผุเปล่า ดูน้ำหนักตัวเอง มา เดี๋ยวพี่ส่องไปให้
ได้ ได้ พี่ แต่อันนี้ต้องระวัง
เออ อันนี้หักอยู่ ยังไม่ได้ซ่อมเลย สูงนะทุกคน ไม่ต้องกลัวว่าไม่สูงนะ นี่ผมใช้มุมสูง โอเค ปลอดภัยไหม
ห้างเรายังแข็งแรงเหมือนเดิม
ยังแข็งแรงอยู่ฮะ นี่นะทุกคน บรรยากาศรอบข้างนะ ก็ยังวังเวงอยู่นะ
ไม่
ไม่รู้ว่าจะมีอะไรมาโผล่มาให้เราเห็นนะ ข้างในก็จะเป็นลึกเข้าไปเลยนะ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรโผล่มาหรือเปล่า โอเคทุกคน เดี๋ยวผมต้องรีบขึ้นไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะส่งกล้องให้น้องพุขึ้นไปนะ
เห็นไหมพี่
ฮะ เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งนะ อ่ะ ดึงขึ้นมาเลย โอ้
เฮ้ย เรียบร้อยพี่ ระวังพี่
อุ้ย ไอ้ท่อนนี้หักอยู่
ใช่ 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 นี่ทุกคน บรรยากาศในห้างของเรา นี่
ดีนะ คืนนี้ฝนไม่ตกนะคุณนะมันแห้งไปแล้ว
ใช่
แต่ว่าพวกเศษไม้ พวกกิ่งไม้นี่แบบหัก แล้วห้างเราก็ดูดิ อันตรายแล้ว แต่วันไหนเราว่างๆ ต้องมาซ่อมว่ะ
ใช่พี่
ไม่งั้นเราจะนอนกันไม่ได้นะทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราสองคน
ช่องหนุ่ม 7K
7K นะทุกคน ก็วันนี้เราก็ขึ้นมานอนบนห้างอีกเช่นเคยนะพูนะ
ใช่พี่
แต่คืนนี้ผมกับน้องภูเนี่ยจะมาพิสูจน์นะว่า ไอ้ผู้หญิงที่ผมเจอวันนั้นน่ะ คือตัวอะไรกันแน่นะภูนะ
ครับผม
วันนี้น้องภูก็จะมาขอลงไปพิสูจน์เองเลยนะทุกคน
ใช่ครับ
เดี๋ยวน้องภูก็จะไอ้นี่ลงไปโชว์ไอ้นี่เลยนะ โชว์ฝีมือเองเลยนะคืนนี้
ใช่พี่ พอมีวิชาติดตัวบ้างครับ
เดี๋ยวคืนนี้ก็จะได้เห็นน้องภูโชว์ฝีมือนะทุกคนนะ ก็ชอบคลิปของผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหนุ่ม 7K ด้วยนะครับผม
ใช่ ก็คืนนี้เราก็มากลางดึกอีกแล้วนะภูนะ
ใช่พี่
ตอนนี้ว่าผมก็อยู่บนห้างในป่าลึกเลยนะทุกคน เราก็อยู่กันดึกละ แต่ก็ส่องยังไม่เจอสิ่งลี้ลับหรือตัวประหลาดหรือตัวอะไรแปลกประหลาด
สิ่งผิดปกติ
เรื่องอะไรวะ
ไม่โดน วันนี้โดนเฉย
มันตกใจไปเองนะทุกคนนะ ก็ดูบรรยากาศข้างล่างกันเลยนะทุกคน บรรยากาศข้างล่างก็จะประมาณนี้นะทุกคน แต่ส่องไปคือยังไม่เจออะไรนะเพื่อน
ใช่พี่
วันนี้เงียบนะทุกคนเรายังไม่เจอสิ่งผิดปกติเลยนะ เงียบมาก เงียบจริงนะทุกคนนะ ง่วงยังอะพุ
ยังไม่ง่วงเลยพี่
ตอนนี้ก็เวลาก็จะเที่ยงคืนกว่าแล้วนะทุกคน เราก็ยังนั่งรอนะทุกคนนะ เรามาเพื่อพิสูจน์เลยนะว่าที่เราเจอเนี่ย มันใช่คนหรือตัวอะไรกันแน่นะทุกคนนะ ที่มันแปลงร่างมาเรียกผมลงไปนะ วันนี้ก็คือเรามีกันมาสองคนเดี๋ยวเราก็จะลงไปพิสูจน์กันเลยนะภูนะ
ใช่พี่
แต่น้องภูได้บอกกับผมไว้ว่า จะขอลงไปคนเดียวก่อนนะ
ใช่พี่
เพื่อจะพิสูจน์วิชาของตัวเอง
ใช่ครับ
ได้ เดี๋ยวผมก็จัดให้นะ เพราะว่าน้องมันก็อยากรู้ว่ามันไปขั้นไหนแล้วนะ
เราจะไหวครับ สิ่งที่เราเจอหรือไม่
ก็จะ
ติดตามชมกันได้เลยครับ
ไหวก็ได้ อาจจะไหวก็ได้นะ นี่ด้านฝั่งนี้นะทุกคน เรายังไม่เจอ
รอบๆข้างเรา
ฝั่งนี้มันจะมองยากๆหน่อยนะทุกคนนะ
ค่อนข้างที่จะเงียบนะ
ไม่เจออะไรนะ
แต่ผมว่ามันเงียบแปลกๆนะ
บรรยากาศก็วังเวง ทำไมวันนี้มันเงียบจังวะ ปกติมันต้องเห็นไฟฉายเรา หรือว่ามันไม่เห็นกองไฟเราหรอ เราไม่ได้ก่อไฟด้วยนะ
ใช่
ตอนนี้บรรยากาศข้างบนนี้คือเงียบเลยนะทุกคนนะ แล้วก็ข้างล่างก็เงียบ
ใช่พี่
น้องภูก็รอแย่แล้วนะ เหมือนทำท่าจะหลับละ
ไหวไหมผมไหว
เตรียมตัวให้พร้อมนะคืนนี้ ถ้าโผล่มาคือเราจัดการเลย เงียบว่ะ วันนี้ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
จริงพี่
เงียบเลยนะทุกคน ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย นี่นะทุกคน เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะ
ห้างเราห้าง อุ้ยดีเราไม่ตกเลย
ดีนะถ้า ดีนะไม่ล่นลงไปนะ ดูดิ โอ้งานเข้าเลยเฮ้ยพุงจับให้ดี เฮ้ยจับอันนี้ไม่ได้จับอันนี้ไว้ อย่าเป็นห่วงโอ้ย
เฮ้ยพี่
เฮ้ยมันโอ้ยมันเปาะจัดเลย นี่ก็จะหักแล้วนะทุกคน
ผมกล้าแล้ว นี่โอ้โหถ้าตกมาสูงมาก
นี่ห้างก็หักนะทุกคนนะ สวยแล้ว แล้วดึกแล้วด้วยเหมือนจะได้เวลาตัวนั้นมันจะมาแล้วดิ
อุ้ยพี่ เราไม่มีที่นอนแล้วนะ
กูว่าผุแน่ อันนี้คือ ไม่ปลอดภัยแล้วนะทุกคน
ห้างเราพังแล้วนะ
ห้างพังนะทุกคน เหตุการณ์ไม่คาดคิดนะอันตรายมาก
อันตรายมาก
เกือบไปแล้วผูเกือบล่วงแล้ว
<laughs> จริงพี่
โอ้โห
ผมว่าแต่ผมตอนแรกผมได้ยินเสียงคือ ผมก็ไม่เอะใจ
เออ พี่รีบฝาไพ่ไว้เลยอะ
อยู่ดีมันก็ร่วงลงไปเลย
เอง ฝา เก่งไว้ เราต้องมานั่งทำใหม่ละ
นั่นไง
นี่นะทุกคน
ผมรู้ว่าทำไมมันถึงป้องมันโดนน้ำใช่
มาโดนน้ำฝนนะ
นี่ดูจากตรงนี้ได้เลย
ถ้าล่วงไปนี่คือ
นี่
เรียบร้อยแล้วนะทุกคนดูความสูงดิ
ข้างล่าง
แล้วเราก็ไม่ค่อยได้มาดูตัวน้ำมันเราดูความสูงดิทุกคนสูงมากเลยนะ
เกือบประมาณ5 เมตรได้
เดี๋ยวลองนี่ถ่ายแบบไม่ซูมนะทุกคนนะ นี่นะความสูงมัน ดูดิ ถ้าล่วงลงไปคือ งานเข้าเลย ตอนนี้คือห้างหักนะทุกคนเดี๋ยวพวกผมสองคนต้องรีบย้ายด่วนนะพูนะ
ใช่พี่
แม่งอยู่บนนี้ไม่ปลอดภัยนะ
ไม่งั้น
อ่ะพูเอ้ยไม่ได้เองก็ได้ป่ะถือกล้องได้
ได้ พี่
เดี๋ยวพี่เองลงแล้วเองก็ให้เชือกไปเลยนะ
ได้
เดี๋ยววันไหนว่างเราต้องมา ซ่อมแซมนะทุกคนนะ
นี่นะทุกคน ดู
คานมันหักโอ้ไม้
นี่ดีพี่หนุ่มจับเหลาไม้ไผ่นี่ไว้ ดูความสูง โอ้โหเกือบ5 เมตรนะครับ ได้พี่
ได้ อ่ะลงมาเลย
แป๊บพี่
แจ้งกล้อง
ต้องมัดกล้องก่อน
เรื่องกล้อง ต้องรีบแล้วปุ๊บ หาได้แล้วไม่ครับ
ใช่พี่ เราต้องแข่งกันเวลาด้วย
ต้องรีบออกจากป่าเดี๋ยว ด่วน
รับไหมพี่
ลงมา ไป
โอ้ย
โอ้ยเชือกมันเอ้าสุดแล้ว
เดี๋ยวผมช่วยนะพี่
เอ็งมัดผิดด้านหน่อยดิ เกือบไปแล้วนะทุกคน เมื่อกี้เกือบ หัวทิ่มพื้นแล้วนะทุกคนนะ ดีนะถ่ายไว้ เมื่อกี้เราได้ถ่ายไว้ทันหรอไม่ได้ทันนี่ว่า หัวทิ่มพื้นเลยนะทุกคนนะ อุ้ยผูกมัดแน่นนะ โอ้ย มัดแน่นเกิน อันนี้ต้องปลดกล้องนะ มาลงมา อันนี้ผมก็ได้ลงมาแล้วนะทุกคนนะ ตอนนี้น้องผู้กำลังจะลงมานะ ดูที่ห้างผมยังหักพับเลยนะ อันตรายจัด
ห้างเราไม่ปลอดภัยอีกต่อไป
โหดูดิ มันโดนน้ำอะนะคุณนะ
ใช่พี่
แล้วเราก็ไม่ได้ดูเลย ดีนะมันหักแล้วเรายังเกาะ ถ้าเราไม่มีกิ่งตัวนั้นนะเรียบร้อย
ใช่พี่
ระวังนะพวก
บันไดจะหัก ดับเลย
ไม่เป็นไร เกือบไปแล้วนะทุกคน เกือบหัวทิ่มพื้นเลยนะ
จริงพี่ สูง
แล้วผมต้องออกจากป่า ดึกดึกดื่นดื่นนะทุกคนนะ
นี่
ตอนนี้ผมก็ได้ลงมาแล้วนะทุกคนนะ
เราเกือบไปแล้วพี่ จริงพี่
นี่ครับ
แต่ตอนเนี้ยเราต้องหาที่ ไม่รู้ไหม
เราต้องเดินออกไปทางนู้นนะทุกคน พวกผมต้องเดินไปทางนู้นนะ แต่แม่งอันตรายด้วยแล้วดึกๆขนาดนี้ นะพูนะ
เฮ้ยพี่นุ่ม
เฮ้ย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 พูอะไรวะ
ใช่ป่ะพี่
เออใช่ใช่ทุกคน มันจะเจอกับ สมิงแล้วนะทุกคนนะ เฮ้ยสมิงมันพาใครมาด้วยวะเฮ้ยสมิงหรือใครวะนะ
ไม่รู้ ไม่รู้
เออมีชุดขาว เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ย
ดูลูกตามดิมันมาซ่องไว้ผู้
มาสอง
ไหวเปล่า
ไป พี่พูดเอง
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะผู้นะ ถอยมาถอยมาถอยมา เฮ้ย หรือว่ามันใช้วิชาอะไรให้ห้างเราหักหรือว่าวะไอ้ผู้
นั่นดิ
นะ
ผมพูด ท้าทายมันนะ
เออ ใจเย็นผู้ระวังระวัง
เอาไว้
มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว เฮ้ยเหมือนมันจะสั่งสมุนมาสมิงตัวนี้เหมือนจะเป็นสมุนมันวะ เฮ้ยผู้พร้อมป่ะ
ผมเอง
ดูไหวนะ
อะไร
เอานะทุกคนเดี๋ยว น้องผู้จะเข้าลองวิชาเองนะ
เฮ้ย
เฮ้ยผู้ใจเย็นผู้
เอามา เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยผู้เป็นไรเปล่า เป็นไรป่ะ
ไม่มีแผลพี่แต่เจ็บข้างในอะ
ใช่เหรอ เฮ้ยผู้ถอยมาถอยมา
ไหวไหวพี่ ใจเย็น
เดี๋ยว เฮ้ยไหวป่ะไม่ไหวอ๋อไม่ไหวเดี๋ยวพี่เอง
ไหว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  ผมไหวอยู่ เฮ้ย ผมจัดการเองบอมเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้ผู้ถอยมา
เอ้ย
เฮ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วผู้ อ่ะ น้องผู้ไม่ไหวแล้วทุกคนเฮ้ยผู้ไปเราวิ่งเถอะ
ไป
เร็วดูไม่ได้แล้วไป
พี่
เดี๋ยวผมรีบถอยเร็วเฮ้ยเฮ้ยผู้ไอ้ผู้
เจอดีแล้ว
ไอ้ผู้
พี่เอาไง
ยังไงดีวะเนี่ย
เฮ้ยพี่ไฟไปเลยไม่รู้
ไอ้ผู้ถือกล้องถือกล้อง เฮ้ยพี่ไปไหนไม่รู้
ฮะ
เฮ้ยดูตามันนี่ตามเรืองแสงด้วย เฮ้ยไปดิ
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไรวะ เฮ้ย
พี่หนุ่ม พี่หนุ่ม พี่หนุ่ม
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
เ
พี่ลุกลุกพี่ตั้งสติก่อน
ฮ้ยเป็นไรวะ
ตั้งสติก่อน
เฮ้ยพูดอันนี้
เร็วพี่ ครับ เฮ้ยพี่
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ตั้งสติก่อน พี่ตื่นตื่นเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เฮ้ย มันคือตัวอะไรวะ เราไม่เคยเจอเลยตัวเนี้ย เฮ้ย เอ็งเป็นไรปะ
ไม่เป็นไรพี่ พี่ตั้งสติก่อน ใจเย็นก่อน
มาดิ
เฮ้ย พี่ระวัง ตามันเรืองแสงอะไรไม่รู้ เฮ้ย พี่ระวังสารเทค สารเทค อีกรอบนึง เฮ้ย พี่ พี่ ระวังพี่ พี่ระวัง
โห ระวังนะเว้ย ไป เฮ้ย เฮ้ย เขาหายไปแล้ว
นั่นนี่พี่ พี่ กล้องไม่จับอะไรแล้ว
เออ หายไปแล้ว เฮ้ย หายไปแล้วนะทุกคน เฮ้ย เสียงอะไรวะ ไม่รู้วะ มีต้นไม้ใหญ่นะทุกคน เมื่อกี้เสียงอะไรวะ ไปเถอะพุ เราต้องรีบออกจากป่านี้ ไปเร็ว